แล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปชม Mini Series กันนะคะ ครอบครัวพลังรักของเราวันนี้นะคะ จะพบกับปัญหาและก็อุปสรรคเรื่องอะไร และพวกเขาจะนำคำสอนไปแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ติดตามได้ใน Mini Series ครอบครัวพลังรักค่ะ
ของไหนของเอามา
อ้าว
เท่าไหร่จะได้
150 บาท ถูกมาก การ์ดพวกนี้หายากทั้งนั้นเลย
จริงด้วยอานนท์อยากได้มานานแล้วลดให้หน่อยสิ
ไม่ได้ ถ้าไม่เอาก็ไม่ขาย
พอได้ก็ได้ เรามีเงินอยู่150 บาทพอดี
พรุ่งนี้เอาอีกหรือเปล่า เราจะมาให้เลือก เรามีเยอะ
จริงเหรอ ได้พรุ่งนี้เราซื้ออีก จบ
โอเค
การ์ดพวกนี้อยากได้มานานแล้ว แต่เงินหมดแล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวเที่ยงกินน่ะ
อานาน้องมาแล้ว
อ้าวอานนท์ ทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ
อ๋อ อานนท์เล่นกับเพื่อนอยู่อ่ะ ลืมไปว่าพ่อมารับ
เออ เล่นเพลินจนไม่รู้จักเวลาเลย
ขอโทษครับพ่อ รีบกลับบ้านกันเถอะครับ อานนท์หิวข้าวแล้วครับ
ทำไมวันนี้หิวเร็วจังเลยอ่ะ
คือ อานนท์ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงครับ
เอ้าทำไมอย่างนั้นนะลูก
อานนท์ลืมอะครับ
ลืมเนี่ยนะ ปกติไม่เห็นเคยลืมกินข้าวเลย มีแต่กินเยอะ
ก็วันนี้มันลืมจริงๆอ่ะ จบ
ไปกลับบ้านนะลูกน้องหิวข้าวแล้วไป
เล่นจนเพลินลืมเวลานะ
เออ เล่นไม่รู้จักเวลา
อ่ะ
เท่าไหร่จะได้
200
200เหรอ
การ์ดพวกนี้หายากกว่าเมื่อวานอีก
ลดให้หน่อยสิเรามีแค่150เอง
ลดไม่ได้ ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร งั้นเราไปขายให้คนอื่นดีกว่า
ก็ได้ เราขอติดไว้ก่อนนะ50 บาทเดี๋ยวไปขอพี่มาให้ จบ
ได้ขอบใจ
จะพูดกับพี่อนายยังไงดีเนี่ย เอาวะเป็นไงเป็นกันลองเสี่ยงดู จบ
อานนท์มีอะไรหรือเปล่าอ่ะถึงได้ขออนุญาตอาจารย์มาหาพี่ถึงฝั่งนี้
คือ อานนท์หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวแม่ก็ให้เงินมาไม่ใช่หรอแล้วหายไปไหนหมดทำไมไม่ไปซื้อข้าวอ่ะ
ก็ อานนท์ทำเงินหายอ่ะ
จริงเหรอ ไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรใช่ไหม
เปล่านะเงินหายจริงๆ
อย่ามาโกหกนะ
เออไม่โกหกหรอกจบ
อืม
พี่ค้างไว้
ถอน
ทำอะไรอ่ะอานนท์
จบ
ท่ามกลางสังคมในสมัยปัจจุบันนี้ มีตัวแปรหลายตัวที่ทำให้คนเรา โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนในบ้านเมืองของเรา เติบโตอยู่ในบรรยากาศของความไม่ซื่อสัตย์ สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 7 กล่าวว่าผู้ชอบธรรม ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพราะคิดว่าในบรรยากาศของสมัยปัจจุบันนี้เด็กเยาวชนของเราอยู่ท่ามกลางความผจญหลายอย่าง จะเห็นได้ว่าครอบครัวของน้องอานนท์นี้ มีพี่สาวที่คอยติดตามเรื่องที่เกิดขึ้น มีแม่ที่คอยให้คำแนะนำที่ถูกต้อง และพวกเราก็ทราบว่าในพระวาจาพระเยซูเจ้าก็ตรัสเช่นเดียวกันว่า ผู้ที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย ก็จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่โตด้วย เพราะคิดว่าพวกเรามาเริ่มมือ ร่วมมือร่วมใจกัน เสริมสร้างบรรยากาศแห่งความซื่อสัตย์โดยเริ่มจากหน่วยเล็กๆนั่นก็คือครอบครัว เพื่อเราจะได้มีสังคม มีประเทศ และมีโลกที่มีบรรยากาศแห่งความซื่อสัตย์
อานนท์รู้ตัวหรือเปล่าว่าลูกทำผิด
ครับแม่
เอาเงินค่าข้าวไปซื้อการ์ดมันคุ้มกันไหม ยอมอดข้าวเพื่อแลกกับความสนุกอ่ะ
มันอยากได้นี่ครับ
แม่รู้ว่าอานนท์อยากได้ แต่มีวิธีการอื่นอีกเยอะ เช่น ลูกรู้จักเก็บออมวันละ10 บาท เมื่อครบค่อยไปซื้อก็ได้นี่
ครับแม่
แล้วยังมาโกหกพี่อนนาเขาอีก แบบเนี้ยลูกทำผิดหลายอย่างเลยนะ
ครับพ่อผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
แม่จะริบการ์ดอานนท์ทั้งหมด เพื่อเป็นการลงโทษ จนกว่าแม่จะแน่ใจว่าลูกจะไม่ทำผิดอีก
ใจร้ายอ่ะ
ไม่ได้ลูกจะว่าพ่อแม่ใจร้ายไม่ได้ ลูกทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ นะเท่านั้นยังไม่พอ ลูกจะต้องไปสารภาพบาปด้วย
สารภาพบาปแล้วจะได้การ์ดคืนใช่ไหมครับ
โอ้โห ยังจะกล้าต่อรองอีกนะ
กฎต้องเป็นกฎลูก
ครับผม
แล้วเราจะรออะไรล่ะโบสถ์อยู่ใกล้ๆเนี่ย ไป
ไปเลยอานนท์แล้วเงินพี่100อ่ะต้องเอามาคืนด้วย
โอ้โหอะไรอ่ะพี่นาวป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านกัน
Mini Series ครอบครัวพลังรักของเรานี่เข้มข้นทุกตอนเลยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามค่ะ